สวัสดีค่ะ พี่ชื่อณัฐธิดาแสงจันทร์นะคะ มาจากสามชุกค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็มาตรวจความพร้อมนะคะ ก่อนตั้งครรภ์ที่คลินิก PWSClinic นะคะ ก็มาทั้งสองคนเลยทั้งสามีแล้วก็ตัวเรานะคะ โดยการที่เรามาตรวจความพร้อมก่อน เพื่อที่ว่าน้องเราจะสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมีลูกได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ บอกคุณหมอว่าเอออยากจะลองปล่อยธรรมชาติเองก่อนนะคะ ก็ปล่อยไป ห้า เดือนค่ะ น้องก็มา พอมาปุ๊บเนี่ย เอ่อมันก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้เรา เชื่อมั่นในคลินิกมากขึ้นก็คือเราปวดท้องมากเลยค่ะ พอปวดท้องเสร็จปุ๊บก็คือไปคลินิกฝากครรภ์แถวบ้าน แบบไปอัลตร้าซาวด์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าไม่เจอน้องก็เลยฉีดยาแก้ปวดท้องมา สรุปว่าพอผ่านไป สอง วันนะคะ ก็ตรวจปัสสาวะปรากฏว่าขึ้น สอง ขีด ก็เลยแบบตกใจมากเลย เลยมาที่ PWSClinic ค่ะ สรุปว่าพอมาเจอคุณหมอ คุณหมอก็ตรวจเจอน้องนะคะ คุณหมอก็เลยเอ่อให้ยาให้ยากันแท้งมานะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีภาวะแท้งคุกคามด้วยค่ะ ก็เลย โอ้โห ตอนนั้นใจไม่ดีแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวน้องไม่อยู่เนาะ เพราะว่าเราฉีดยาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็ดูแลดีมากๆเลย ก็ทั้งกินแล้วก็ทั้งฉีดยานะคะ ด้วยความที่แบบเออเราไว้ใจที่คลินิกนี้นะคะ ก็เลยดูแลเราจนเอ่อน้องอยู่รอดปลอดภัยมาค่ะ จนคลอดเรียบร้อยค่ะ คุณหมอก็ดูแลตลอดการตั้งครรภ์อย่างดีเลยค่ะ หลังจากนั้นพอเราคลอดแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องได้ประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ คลอดประมาณ หนึ่ง เดือนแล้ว อยากจะเล่าความประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนคลอดอะค่ะ คือตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเราเลือกแบบผ่าคลอด ผ่าคลอดก็จะต้องมีการบล็อกหลังใช่ไหมคะ มีการผ่าหน้าท้องเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วคุณพยาบาลเขาก็บอกว่า อ๋อ วันนี้ผ่ากับคุณหมอณัฏฐ์นะคะ คุณแม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ คุณหมอเก่งมาก ผ่าแป๊บเดียวเองค่ะคุณแม่ หลังจากนั้นเราก็คลายความกังวลไปได้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในห้องผ่าตัดคือ ใจสั่นมาก ตัวเย็นมือเย็นแบบไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอคุณพยาบาลเขาแบบบอกเราแบบเนี้ย เราก็รู้สึกแบบใจชื้นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ในห้องผ่าตัดก็คุณหมอคุยกับเราแบบดีมากคุยเป็นกันเองอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้แบบว่าเราไม่รู้สึกเลยว่าเออคุณหมอเขาแบบผ่าเราตอนไหนเงี้ยค่ะ คือมันรวดเร็วมากๆเลย หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงน้องร้องออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกความประทับใจหนึ่งอะค่ะ คุณหมอก็คุยกับเราตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยค่ะ จนตอนนี้ก็มาตรวจหลังคลอดนะคะ ก็ภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์เนี้ยค่ะ ไม่ ไม่มีเลยค่ะ ก็คือปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกเลยค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะไปฝากครรภ์ที่ไหนนะคะ หรือว่ายังไม่มีตัวเลือกนะคะ อยากให้ พี ดับเบิลยู เอส นะคะ เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าคุณแม่นะคะแล้วคุณพ่อเนี่ยเลือกแล้วก็ไว้วางใจค่ะเหมือนที่ดาด้านะคะเลือกที่นี่นะคะเพราะว่าคุณหมอทั้งเก่งแล้วก็เทคโนโลยีนะคะเครื่องมือที่คลินิกนะคะทันสมัยมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะเห็นหน้าลูกทุกๆครั้งนะคะที่มา ฝากครรภ์นะคะคุณหมอเขาก็จะมีเครื่องมืออัลตร้าซาวด์นะคะที่ทันสมัยมากๆเลยทำให้เราเนี่ยได้เห็นหน้าน้องนะคะทุกๆครั้งเลยค่ะ ค่ะยังไงก็ฝาก PWSClinic ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆ ที่ทางทีมงาน PWSClinic มอบให้ หลังชมคลิปจบ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับนะ เพื่อทำให้ทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์และสาระดีๆ มามอบให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ